สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องควรรวยสล็อตนะ เออ วันนี้น้องก็จะพามาเล่นเกม Lucky neko neko นำโชคนั่นเอง เออ เห็นรีวิวเขาบอกว่าเกมนี้ เล่นแล้วแตกง่าย แตกดี ก็เลยจะมาลองเล่นให้ดูนะ มา มาเริ่มกันเลย วันนี้น้องก็พกทุนมาที่ สามพัน บาทเบาๆ bet สักเท่าไหร่ดี จัดไปหนึ่งร้อย เออ แล้วก็หมุน auto ไปเลย สักแปดสิบ เออ มาเริ่มกันเลยนะ เออ ว่าจะเกี่ยว bet มาได้เท่าไหร่ อืม เกมนี้ก็คือเป็นเกมฮิตเลยนะ สำหรับค่าย พี จี เพราะว่า เนี่ย ตัวคูณมันเยอะเห็นปะ คูณสี่ไปเลย อ้าว พันหนึ่งร้อยยี่สิบไปแล้ว นะ มาสิ เมื่อกี้ทุนมา สามพัน ตอนนี้ สามพันเจ็ดแล้ว อ่ะ สามพันแปดแล้ว แป๊บเดียว เออ เกมแมวเหมียวเกี่ยวเบ็ด <laughs> อันนี้ตั้งเอง จริงๆ เนโกะภาษาญี่ปุ่นมันก็แปลว่าแมวนะ เออ มันก็คือแมวนั่นแหละ โอ้โห พอมารวมกับลัคกี้ก็คือโชคดี ก็คือแมวเหมียวโชคดี แมวเหมียวนำโชค <laughs> เออ คือที่ญี่ปุ่นเขาก็จะนับถือไอ้ เจ้าเหมียวตัวเนี้ย ว่าเป็นแมวนำโชค มันเป็นแมวกวักอะ เออ เห็นปะ มันทำ ทำท่าแบบกวักเรียกทรัพย์อะไรเงี้ย เรียกทรัพย์เรียกโชค อืม เวลาไปญี่ปุ่นก็จะเห็นแบบว่าตั้งอยู่หน้าร้านอาหารญี่ปุ่นหรือว่าพวกร้าน ต่างๆอะที่ขายของอะไรเงี้ย เออ หรือไม่ว่าตั้งไว้ที่บ้านอะไรก็ได้นะ เป็นแบบว่า เครื่องรางอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยนำโชค นี่ก็เรียกมาทำเป็นเกมซะด้วยเลย นิวดิ โอ้โห สี่พันแล้ว กำไรเร็วเวอร์ อืม สำหรับเพื่อนๆนะที่เข้ามาดูน้องครั้งแรกนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กด subscribe ไว้ด้วย เอิมก็คือเดียวกันนั่นแหละ กดกระดิ่งไว้ด้วย นะคะ แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ เออ อยากให้เล่นเกมอะไร bet เท่าไหร่ ก็มาบอกได้ จะมาเล่นให้ดู เกมที่น้องเลือกมาเล่นก็จะเป็นเกมที่ อ่า ได้รับความนิยม แบบว่ารีวิวดีอะ เฮ้ย scatter ตุงตุง เอ้ย ตุงตุงเข้าแล้ว เฮ้ย เออ รีวิวสมชื่อ แตกไวสมชื่อเปล่า ดูสิ คูณสี่ไปอีก อ้าว ไม่ได้เหรอ ไอ้ คูณหก น้อยจุง <laughs> มาไหม อุ้ย คูณไปอีก เอ้ย เกมนี้มันดีตรงที่มันมีตัวคูณให้ตลอดเนี่ยแหละ มา มาสิ คูณสิบสองไหม คูณสิบหก เยดโด อุ้ย หยาบคาย sorry รางวัลก้อนโตมาอีกแล้ว อืม ครั้งเดียวไว้เนี่ย สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ โอ้โห เพลงก็น่ารักฟุ้งฟิ้งสไตล์ญี่ปุ่นของเขาจริงๆเลย มาไหม มาอีกแล้ว เออ ก็ได้อยู่นะเนี่ย เออ รีวิวถือว่าดีนะ เออ สมคำร่ำลือ เจ้าเหมียวเกี่ยวเบ็ด ดูสิ ดูสิ คูณยี่สิบสองแล้ว ยี่สิบสี่แล้ว โอ้โห แตกน้อยแต่ว่าคูณเยอะก็ได้อยู่ มา ต่อเลยจ้า วาย เท่าไหร่เนี่ย ห้าพันเก้าร้อยหกสิบ ก็ได้อยู่นะ เออ เก้าพัน เก้าพันสามแล้ว เอาเมื่อกี้ คูณไปอีก อ่า เออ ก็แตกดีอะ สมชื่อ เจ้าเหมียวเนโกะ <laughs> เออ ก็มีอยู่แค่เนี้ย เจ้าเหมียว เนโกะ เจ้าแมวนำโชค เออ แล้วแต่ทุกคนจะเรียกนะ แต่เราเรียกเจ้าเหมียวเกี่ยวเป็ด มาค่ะ โอ้ วันนี้เราพกทุนมา สามพัน นะ นี่กำไรประมาณ เท่าไหร่วะ หกพันแล้ว เออ ได้ค่าขนมอยู่หลายวันเลยนะเนี่ย เออ สัญลักษณ์วายก็มาเยอะอยู่นะ อ่า มาจ้า เออ แตกดีจริงเลย อันนี้เปิด user ใหม่เข้ามาเล่นเลยนะ ที่เว็บอะไรวะ เมกาเก้าเก้า เมกาเกมเก้าเก้าอะไรสักอย่างนั่นแหละ เออ เห็นบอกว่าเป็นเว็บเปิดใหม่แล้วมันแตกง่ายไง เออ แต่ก็แตกง่ายจริงนะ เล่นแป๊บเดียวแตกรัวๆมา มาสิ มา เออ ดีงามจ้า สวย อืม ยังไง ทุนลด เอ้ย กำไรลดแล้ว อ่ะ ลองกดเองดิ เออ นั่นแหละเพื่อนๆ ก็มารีวิวให้ดูนะ มันก็แตกดีแตกจริงนะ ดูดิ ยังไงก็อย่าลืมติดตามไว้นะ เผื่อคลิปหน้าจะมาเล่นเกมอะไรให้ดูก็จะได้มาเล่นตามกัน จะได้ อ่า กำไรตามๆกันไป เออ วันนี้น้องเหมียวก็พอแล้วแหละ เพราะว่าเกี่ยวมาเยอะละ ห้าพัน เบาๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ คลิปนี้ต้องไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย